ทุกวันนี้เศรษฐกิจในประเทศไทยเติบโตอย่างมาก ซึ่งระบบโลจิสติกส์ ก็มีบทบาทในการเจริญเติบโตของระบบเศรษฐกิจภายในประเทศ ซึ่งระบบการขนส่งภายในประเทศมีทั้งหมด ห้า รูปแบบครับ รูปแบบที่หนึ่งที่เป็นที่ยอดนิยมมากที่สุดคือการขนส่ง ทางรถหรือทางบก อันดับสองการขนส่งทางเรือ อันดับสามการขนส่งทางรถไฟหรือทางราง อันดับสี่การขนส่งทางอากาศครับ อันดับห้าอันดับสุดท้ายเลยที่เป็นยอดนิยมน้อยที่สุด คือการขนส่งทางท่อ วันนี้ครับเราจะไปบริษัท Nippon Express Thailand เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงในด้านการขนส่ง warehouse การจัดการในการกระจายสินค้า ไปเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัท Nippon Express Thailand นะครับ Nippon Express ประเทศไทยนะครับ ก่อตั้งวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสี่ แขวงคลองตัน เขตคลองเตยนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ โดยมีสาขากว่า สิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศนะครับ มีจำนวนพนักงานมากกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ บริษัท Nippon Express นะครับ เป็นบริษัทขนส่งระหว่างประเทศอย่างครบวงจรนะครับ ซึ่งบริษัท Nippon Express ให้บริการทางด้านพิธีการด้านศุลกากรนะครับ การขนส่งสินค้าทางอากาศและทางเรือนะครับ การขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนทางรถไฟและทางรถบรรทุกนะครับ เป็นศูนย์กระจายสินค้าเป็นภาคีหรือว่า third party logistics นะครับผม นอกจากนี้ยังมีการขนย้ายของใช้ส่วนตัว การขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ และการบรรจุหีบห่อด้วยนะครับ เราจะเข้าไปดูกระบวนการทำงานนะครับ พร้อมทั้งพูดคุยกับผู้จัดการเกี่ยวกับมุมมองการบริหารงานในด้าน transport
สวัสดีครับสวัสดีครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่บัณฑิตทับทิมศรีนะครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายยานยนต์นะครับอ่าพี่บัณฑิตครับคืออยากทราบว่าภารกิจของการขนส่งของบริษัทนิปปอนนะเนี่ยครับเออคือมันเป็นอย่างไรอะ
พันธกิจที่เราก็เหมือนบริษัทขนส่งทั่วไปฮะบริษัทข้ามชาติก็คือจะเน้นเน้นที่การขนส่ง สินค้าที่มีทั้งขาเข้าและขาออกก็คือเพื่อเพื่อขยายธุรกิจของการส่งออกให้โตขึ้นแล้วก็ธุรกิจการนำเข้าให้อยู่ในประเทศไทยฮะคือ นโยบายของบริษัทคือขนส่งให้ ดีที่สุดให้สินค้าเนี่ยตรงต่อเวลาแล้วก็มีสภาพดีที่สุดนะฮะถึงมือลูกค้า ครับ
ครับอ่าและกระบวนการขนส่งในส่วนงานนี้ครับ มันมีอะไรบ้างอะครับ
ในหน่วยงานที่ผมรับผิดชอบนี่ก็คือจะเป็นหน่วยงานขนส่ง ทางรถยนต์นะฮะ เราเราจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือในส่วนของสินค้าขาเข้ากับสินค้าขาออกถ้าเป็นสินค้าขาเข้าเนี่ยเราก็จะส่งรถ รถทรัค ไปรับสินค้าที่สนามบินหลังจากการเคลียร์พิธีการเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อไปส่งให้ลูกค้าในส่วนสินค้าขาออกก็จะเป็นลักษณะของการกลับกันคือเป็นการรับสินค้าจากลูกค้า ไปส่งที่สนามบินเพื่อรอการขึ้นเครื่องเพื่อส่งออกต่อไปฮะ
อืมแล้วตรงส่วนงานนี้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง
ในส่วนของเราเนี่ยเราก็จะมีเป็นเป็นเหมือนใบใบ job order job order ของของทางหน่วยงานเรา เป็นใบเรียกว่าใบสั่งงาน
ค่ะ
เวลาเราจะมีหัวหน้างานที่ออกใบสั่งงานเนี่ยส่งมาให้คนขับรถ คนขับรถก็จะรับรับไปแล้วก็ไปรับสินค้า ก็จะรู้ว่าในนั้นก็จะมีรายละเอียดว่าสินค้าประเภทไหนบริษัทลูกค้าชื่ออะไรจำนวนกี่ชิ้นน้ำหนักเท่าไหร่ อ่าแล้วก็ไปเอาไปไปรับที่ลูกค้าพอรับกลับมาก็จะไปส่งที่สนามบินอย่างเงี้ยถ้าเป็นขาออกนะ คล้ายๆการขาเข้าก็จะมีใบสั่งงานไปรับของขาเข้าจำนวนชิ้นน้ำหนัก ลูกค้ารับมาก็ ไปส่งให้ลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วถ้าเกิดแบบว่าในการจัดส่งสินค้าครับสินค้าเกิดความเสียหายคือเราจะมีกระบวนการแก้ไขยังไงอะครับ
อย่างแรกเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะทำการเคลมมาก่อนนะคือ process แรก แล้วเราก็ในพอเราต้องเราต้องไปตรวจสอบก่อนว่าสินค้านี่มันเสียหายจาก จากเรา หรือว่าเกิดจากอะไรเงี้ยบางทีจากสนามบินมามันก็จะมีสินค้าเสียหายอยู่แล้ว เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบตั้งแต่อยู่ในสนามบินถ้าเป็นขาเข้านะว่ามันเสียหายจริงหรือเปล่า ถ้ามันไม่เสียหายมันอยู่ที่เราแล้วเสียหายเนี่ย เราก็จะแจ้งประกันของเรา ก็จะเป็นบริษัทสมโพสมโพเจแปนนะฮะ เขาก็จะเป็นเหมือนกับพันธมิตรกับเราที่ร่วมกันแล้วเขาก็จะไปส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบว่าสินค้านี้เสียหายจริงนะ แล้วก็ อ่าเคลมแล้วก็เคลมค่าสินไหมอะไรเงี้ยจ่ายค่าทดแทนให้ลูกค้าไป แล้วเราก็มีการตรวจสอบภายในว่า มันจะเกิดจากความผิดพลาดเพราะว่า สภาพถนนสภาพรถหรือว่าเป็นความผิดพลาดของพนักงานของเราเอง ก็จะถ้าเป็นความผิดพลาดของพนักงานก็จะมีการอบรม แล้วก็มีการตักเตือนกันตามกฎระเบียบนะ
ทางบริษัทนะคะมีการวางแผนเที่ยวการจัดส่งนะคะหรือว่ามีการวางแผนเส้นทางนะคะในการจัดส่งนะคะมีการพิจารณาจากอะไรบ้างค่ะ
ในปกติเส้นทางนะถ้าพูดถึงแผนการกัดการจัดรถเนี่ย ทางทาง planner เนี่ยเขาก็จะมีเส้นทางอยู่แล้ว ของเราใช้ระบบของ จี พี เอส เวลาก่อนที่เขาจะ plan งานเขาจะตรวจสอบว่า เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ที่ดีที่สุดหรือเปล่า เราก็ดูตรวจสอบจาก จี พี เอส ว่าระบบการจราจรตอนนี้เป็นยังไง นะฮะว่าถ้าถ้าเส้นทางนั้นดีที่สุด เวลาที่หัวหน้างานเขาจ่ายงานให้ ให้คนขับรถเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยตอนนี้เส้นนี้ไปเส้นนี้ดีกว่านะหรือว่าไปเส้นประจำแต่ถ้าถ้าหัวหน้างานไม่บอกอะไรก็แสดงว่าใช้เส้นที่วิ่งอยู่ปกติอยู่แล้ว เป็นเส้นที่เป็นเส้นทางหลัก แต่ถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ยหัวหน้างานเขาก็จะบอกอีกทีว่าควรจะใช้เส้นนี้เส้นนี้ เราจะแพลนก่อนก่อนจะจะส่งงาน ก่อนที่จะยื่นใบใบสั่งงานให้คนขับรถทุกครั้ง
อ๋อค่ะแล้วแล้วการวางแผนนะคะ จะมีการวางแผนล่วงหน้าไหมคะล่วงหน้ามีการวางแผนล่วงหน้ากี่วัน
ถ้าจัดรถเนี่ยเราจะจัดล่วงล่วงหน้าแค่วันเดียวก็คือถ้าถ้าส่งพรุ่งนี้เช้าเนี่ยคืนนี้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดรถเป็นคนจัดแล้วจัดจัดรถเพื่อส่งตอนเช้า
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเราจะได้รับใบสั่งงานตั้งแต่จาก Customer Service เนี่ยหรือว่าลูกอ่า ซี เอส เนี่ยล่วงหน้าประมาณช่วงเย็นถ้าส่งเช้านะเราจะได้รับ ใบแจ้งงานมาช่วงเย็นแล้วเราก็จะจัดรถช่วงกลางคืน นะครับตอนเช้าก็จะไปส่งลูกค้าได้ตามเส้นทาง
อ่าแล้วจากที่กล่าวมาเนี่ยครับคือ มันมีความสำคัญต่อการลดต้นทุน ในการจัดการเส้นทางอย่างไรบ้างครับ
อันนี้เราคือทุกเส้นทางที่เราเราเลือกเนี่ยเราก็จะมีหลายๆเส้นทางครับเราจะเลือกเส้นทางที่มันประหยัดที่สุดเพราะว่า ของหน่วยงานเราเนี่ยเป็นหน่วยงานยานยนต์โดยเฉพาะเราก็มีการควบคุมทั้งการใช้น้ำมันเราใช้ จี พี เอส จับเหมือนบริษัททั่วไปนะที่เขาก็มีใช้ จี พี เอส จับทั้งน้ำมันด้วย เพราะมันมันควบคำนวณจากการระยะทางวิ่งเพื่อให้เห็นว่าการสิ้นเปลืองของน้ำมันเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็ยังมีรถบางส่วนซึ่งเราใช้ เอ็น จี วี อยู่ด้วยเพื่อเป็นการลดต้นทุน
มีการใช้พลังงานทางเลือกใช่ไหม
ใช่ใช่
คือจากที่พี่บัณฑิตบอกว่าปัญหาที่พบเจอมากที่สุดคือปัญหาเรื่องมลภาวะควันดำนะครับคืออยากจะทราบว่าทางบริษัทนิปปอนเนี่ยครับมีการตรวจเช็คสภาพรถยังไงและแก้ปัญหาอย่างไรบ้างครับ
โดยปกติของเรารถของเราจะมีเวลาประมาณสามเดือนนะฮะเราจะ สามเดือนหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ของระยะทางวิ่งของรถรถใหญ่นะฮะ ถ้าเป็นรถกระบะก็อ่าหนึ่งหมื่นรถสี่ล้อนะฮะประมาณหนึ่งหมื่น ก็จะ เช็คเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์นะของเราจะใช้ศูนย์ศูนย์บริการอีซูซุ
อืม
ทั้งหมด
ครับ
อ่าเพื่อเพื่อตรวจสอบสภาพคือเราจะไม่มีไม่มีช่างอยู่ใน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 หน่วยงานของเราคือถ้าเรามีปัญหาเนี่ยเราก็แค่แจ้งไปส่งรถไปที่อีซูซุศูนย์อีซูซุ
อ๋อแล้ว ในเรื่องอายุการใช้งานของยานพาหนะล่ะครับเรามีกำหนดไหมครับว่าจะใช้งานได้กี่ปีกี่ปีแล้วจึงต้องเปลี่ยน
อ่าจริงๆมันอยู่ที่สภาพรถถ้าถ้ารถยังยังสภาพดีอยู่ก็ก็ยังใช้งานต่อไปเมื่อไหร่ที่มันถึงจุดหนึ่งซึ่งเราคำนวณดูแล้วว่าราคาซ่อมเนี่ยมันไม่คุ้มที่จะใช้ในในการใช้ปริมาณต่อเดือนแล้วเราก็จะทำการติดต่อผู้รับซื้อต่อไปนะฮะ ในในช่วงที่สินค้ามันพีคขึ้นจริงๆเนี่ยมีมีปริมาณเยอะขึ้นแบบแบบกระทันหันในช่วงสงกรานต์หรือว่าในช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยเราก็มีการจ้างรถข้างนอกบริษัทรถข้างนอกเข้ามาช่วยวิ่งเพื่อเป็นพันธมิตรกันเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเพิ่มปริมาณรถได้แบบฉุกละหุกแล้วก็ไม่เสถียรซึ่งมัน ขึ้นแค่ชั่วคราว
จากการที่เราได้ไปพูดคุยกับผู้จัดการของบริษัท Nippon Express ประเทศไทยนะคะ จะเห็นได้ว่าหัวใจสำคัญในการขนส่งนะคะ ก็คือเราจะต้องส่งสินค้าให้ตรงตามเวลาสินค้าถูกต้อง และไม่เกิดความเสียหายค่ะ และกระบวนการในการขนส่งสินค้าของบริษัท Nippon Express นะคะ จะประกอบด้วย สอง กระบวนการด้วยกันค่ะ คือกระบวนการการนำเข้าและกระบวนการการส่งออกค่ะ ซึ่งกระบวนการนำเข้านะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ทางบริษัทไปรับสินค้าจากสนามบิน เพื่อไปส่งยังลูกค้าปลายทางภายในประเทศค่ะ และกระบวนการการส่งออกสินค้านะคะ ก็คือเราจะไปรับสินค้าจากลูกค้าภายในประเทศ และทำการส่งไปยังสนามบิน เพื่อรอทำการส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะ และเทคโนโลยีที่ทางบริษัทได้ใช้นะคะ ก็คือ จี พี เอส ค่ะ เพื่อใช้ติดตามสถานะของรถ พฤติกรรมการขับขี่ยานยนต์ของพนักงาน และใช้ตรวจสอบเส้นทางที่ดีที่สุดค่ะ และสิ่งที่ทางบริษัทควรพัฒนาและปรับปรุงมากที่สุดก็คือในด้านบุคลากรค่ะ เพราะว่าปัจจุบันบุคลากรส่วนใหญ่เป็นบุคลากรที่ค่อนข้างจะมีอายุมาก ไม่มีความรู้และความชำนาญในด้านเทคโนโลยีใหม่ๆ ดังนั้นควรรับบุคลากรรุ่นใหม่เข้ามาเพื่อประยุกต์ใช้และผสมผสานความรู้กับเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้เข้ากับบุคลากรรุ่นเก่าค่ะ จากการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่พบในตอนนี้นะคะ ก็คือปัญหาเรื่องควันดำค่ะ เป็นปัญหาทางด้านมลพิษ และทำให้เกิดต้นทุนผันแปรที่สูงขึ้นมาก ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงอยากเสนอแนวคิด Green Logistics ค่ะ โดยอาศัยแนวคิด Eco Drive ในการสร้างจิตสำนึกในการขับขี่ของพนักงานขับรถบรรทุกค่ะ เพื่อลดภาวะการใช้น้ำมันสิ้นเปลือง และการดูแลเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่จะไม่ปล่อยไอเสียต่อสภาพแวดล้อมค่ะ